สวัสดีครับ เอเมน <laughs> พี่น้องหันมาทางนี้เลยนะครับ อยากให้พี่น้องได้ทำสิ่งหนึ่งด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะพูดกันคนละคำนะเดี๋ยวพ่อเริ่มก่อน exercise พี่น้อง <laughs> วันนี้พี่น้องมาเยอะมากๆนะครับขอบคุณพระเจ้า เราต้องคิดแง่บวกใช่ไหม พี่น้องมาเยอะเอเมนนะครับเดี๋ยวทำสิ่งด้วยกันนะเดี๋ยวพ่อจะพูดว่า Merry พี่น้องก็ต่อเลยนะครับคนละคำ Merry นะครับไปคริสต์มาสแล้วก็สวัสดีปีใหม่ คนละคำหนึ่งสองสามเมอ ไม่ใช่พ่อเมอทุกคนต้องรีบ <laughs> คนละคำคนละคำเมอ ต่อเลย แต่ละคน นะครับอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันครับเอาหนึ่งสองสาม เอาใหม่เอาใหม่ เมอ สะ ตบมือด้วยกัน ใจพี่น้องพูดคนละคำคนละคำนะแต่นี้พูดพร้อมกัน ก็โอเคขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็ขอสวัสดีพี่น้องนะครับสวัสดีปีใหม่ Merry Christmas เลยก็สวัสดีปีใหม่พี่น้องทุกคนนะครับพี่น้องเป็นไงบ้างครับไปชาร์จไฟ กลับมาสดใสใช่ไหม เห็นไหมนะครับหลายคนยังติดลบอยู่ไม่ใช่ติดลบติดพันกันอยู่นะครับ น้องกุ้งก็อยู่ท่ามกลางเรานะครับเมื่อเช้าก็บอกได้ยินข่าวแว่วๆว่าอาจจะไม่ได้มาใช่ไหม วันนี้ก็มาเห็นนั่งอยู่นะครับขอบคุณพระเจ้านะครับหลายคนนะครอบครัว น้อง ริวก็ไม่ได้มานะวันนี้หลายคนนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะพี่น้องหันไปหาคนข้างๆนะครับทักทายกันหน่อยดีไหมครับไปไหนมาเป็นไงกันบ้าง แบ่งปันกันได้นะ <laughs> เอเมนนะครับ เราเชื่อว่าเราก็ ผ่านไปอีกหนึ่งปีนะครับขอบคุณพระเจ้าเนาะพี่น้องนี้ก็วันที่4แล้วเนาะไวพี่น้องไวไหม ไวนะครับแป๊บเดียวพี่น้องเราเพิ่ง จำได้ว่า เราเพิ่งเฉลิมฉลองเราท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่วันที่4แล้ว เอเมนพี่น้องครับอย่างไรก็ตามพี่น้องเราจะมาอธิษฐานด้วยกันดีไหมก่อนที่เราจะไปนมัสการพระเจ้านะครับ อยากจะให้เรามีโอกาสได้มาขอบคุณพระเจ้าด้วยกันดีไหมตลอด1ปีพี่น้องครับ1ปีที่ผ่านมา มีอะไรบ้างที่เราอยากจะขอบคุณพระเจ้า เชื่อว่ามีเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับ นะการที่เรา ผ่านเวลามาช่วง1ปีแน่นอนนะครับมีทั้งความสุขความทุกข์ผิดหวังสมหวังความเจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพแข็งแรงการอวยพรหรือไม่อวยพรสิ่งสารพัดต่างๆมาจนถึงวันนี้ได้พี่น้องเราจะมาขอบคุณพระเจ้าด้วยกันใช่ไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซู ขอบพระคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับใน1ปี 2025 พระเจ้าที่ผ่านไป ก็ขอบพระคุณในหลายๆสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสร้างพวกเราขอบคุณที่พระเจ้าทรงอวยพระพรทรงดูแลทรงที่จะทำให้เรามั่งมีทำให้เราหลายคนเจ็บป่วยทำให้หลายคนมีอุบัติเหตุทำให้เรามีความสุขทำให้เราได้พบหน้ากันทำให้เราได้มานมัสการเราได้มีครอบครัวที่น่ารักที่เราได้รับใช้ด้วยกันที่เราได้กินได้เที่ยวเราได้ไปใช้เวลาร่วมกันไม่ว่าจะเป็นที่ค่ายไม่ว่าจะเป็นที่รีทรีตก็ตามพระเจ้าหรือว่าในกลุ่มแคร์ต่างๆที่เราได้ไปใช้เวลาร่วมกันในการที่เราจะ สามัคคีธรรมหนุนจิตสู่ใจซึ่งกันและกันพระบิดาเจ้าค่ะความสุขความทุกข์ความผิดหวังต่างๆพระเจ้าหลายๆครั้งเราเองก็ต้องเจอน้ำตาบ้างพระบิดาเจ้าค่ะหรือเจอกับความเจ็บป่วยก็ดีพระองค์เจ้าค่ะหรือหลายสิ่งที่เราต้องเผชิญกับมันพระบิดาก็ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณสำหรับลมฟ้าอากาศขอบคุณสำหรับน้ำท่วมขอบคุณสำหรับไฟฟ้าขอบคุณสำหรับลมพายุฝนต่างๆมากมายพระเจ้าที่ถาโถมเข้ามาสู่ในชีวิตของพวกเราทั้งหลายในแต่ละคนรวมทั้งเศรษฐกิจด้วยพระบิดาเจ้าค่ะที่เราเองก็ต้องต่อสู้ด้วยภาระหนี้สินของเราก็ดีด้วยการงานต่างๆพระบิดาเจ้าค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะสำหรับทุกเรื่องราวเหล่านั้นขอบคุณสำหรับพระคำของพระเจ้าที่มีโอกาสได้มาสอนพวกเราทำให้เราได้รู้เรื่องราวของพระเจ้ามากขึ้นทำให้เราได้รับการเติบโตรับการเสริมสร้างพัฒนามากขึ้นขอบคุณพระเจ้าสำหรับแคร์ที่เราได้ทำร่วมกันขอบคุณสำหรับหมู่บ้านต่างๆพระเจ้าที่เราออกไปประกาศเรื่องราวของพระองค์ขอบคุณที่เราได้พบหน้าคนใหม่ๆเยอะแยะมากมายพระบิดาเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์พระบิดาขอบคุณที่พระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองดูแลพวกเราให้เราเดินทางอย่างปลอดภัยพระองค์เจ้าค่ะจะเป็นรถจะเป็นการเดินพระองค์เจ้าค่ะหรือการที่เราจะใช้เวลาสิ่งต่างๆมากมายพระองค์เจ้าค่ะนั่นคือในตลอด1ปี 2025 พระองค์เจ้าค่ะผ่านไปเราก็ขอบคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะสำหรับในปี 2026 ในเวลานี้พวกเราก็ขอพึ่งพาพระองค์พระบิดาขอพระเจ้าเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้กับพวกเราทั้งหลายทุกคนพระบิดาเจ้าค่ะให้เราที่จะมีกำลังที่แข็งแรงให้เราได้รับการไฟของพระเจ้าที่ถูกเติมเต็มลงไปพระองค์เจ้าค่ะไฟของพระเจ้าจะไม่มอดดับไปจากชีวิตของเราให้เรามีความคิดใหม่ๆพระเจ้าที่จะเกิดขึ้นและก็กำลังใหม่พระเจ้าเรื่องราวใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับเราทั้งหลายทุกคนที่นี่พระบิดาเจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงขับเคลื่อนขอพระเจ้าทรงนำเราไปในหนทางข้างหน้าพระเจ้าเราไม่รู้พระองค์เจ้าค่ะพรุ่งนี้มะรืนนี้เราจะต้องเจอกับอะไรพระบิดาแต่เราขอพึ่งพาในองค์พระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่จะนำเราทั้งหลายทุกคนไปให้เรามีความเชื่อให้เราไว้วางใจในพระเจ้าพระบิดาเจ้าค่ะปีที่ผ่านไปเราอาจจะมีความเชื่อน้อยพระองค์เจ้าค่ะหรือไว้วางใจพระเจ้าไม่ได้เต็มร้อยพระบิดาเจ้าค่ะแต่ในปี 2026 นี้เราขอพึ่งพาพระเจ้าขอให้เราเชื่อและวางใจในพระเจ้าเราจะเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าเราจะเห็นพระคุณของพระเจ้าที่มีกับพวกเราอย่างเพียงพอพระบิดาเจ้าค่ะ ข้าแต่พระเจ้าและขอพระเจ้าที่จะโปรดนำพาพี่น้องของเราทุกคนพระองค์เจ้าค่ะจะเป็นพี่น้องผู้เชื่อใหม่ก็ตามพระเจ้าในตลอดปีที่ผ่านมาเราเห็นผู้เชื่อใหม่มากมายที่พระเจ้าทรงอวยพระพรให้เข้ามาอย่างคริสตจักรให้มาอยู่ในคริสตจักรแห่งนี้พระบิดาเจ้าค่ะก็ขอพระเจ้าทรงโปรดพิทักษ์รักษาปกป้องคนเหล่านั้นด้วยพระเจ้าให้เขาเติบโตให้เขามีประสบการณ์กับพระเจ้าในทุกๆคนพระบิดาเจ้าค่ะให้เขาแข็งแรงให้เขาที่จะดำเนินชีวิตต่อไปที่เขาจะไม่ทิ้งทางแห่งความสว่างนี้ไปพระบิดาเจ้าค่ะรวมทั้งพวกเราทั้งหลายทุกคนที่นี้ด้วยพี่น้องหลายคนพระเจ้าที่ไม่ได้มาคริสตจักรวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันพระบิดาเจ้าค่ะก็ขอพระเจ้าพิทักษ์รักษาปกป้องความเชื่อของพวกเราพระองค์เจ้าค่ะให้เรามีความเป็นเอกภาพมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากขึ้นพระองค์เจ้าค่ะให้เราอดทนอดกลั้นต่อกันและกันพระบิดาเจ้าค่ะและที่สำคัญนั่นก็คือว่าตัวเราเองที่ในปี 2026 นี้เราจะถวายตัวมากขึ้นเรายินดีที่พระเจ้าใช้เรามากกว่าปีที่ผ่านมาพระบิดาเจ้าค่ะก็ขอพระเจ้าทรงโปรดใช้เราทั้งหลายทุกคนด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะเราจะเห็นแคร์เราจะเห็นคริสตจักรเราจะเห็นบ้านของเราเราจะเห็นครอบครัวเราจะ เห็นที่ทำงานของ
Imagine being able to build an app with your name.
เราพระบิดาเจ้าค่ะที่จะมีความมั่นคงแข็งแรงพระบิดาคนที่ไม่มีงานทำก็จะมีงานทำพระเจ้ามีครอบครัวที่น่ารักพระบิดาเจ้าค่ะจะมีหลายๆสิ่งพระเจ้าที่จะเกิดขึ้นในท่ามกลางพวกเราทั้งหลายที่สำคัญนั่นก็คือว่าพระเจ้า ให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงเราจะห่างไกลจากโรงหมอโรงพยาบาลพระบิดาเจ้าค่ะแต่เราจะมีร่างกายที่รับการเยียวยารักษาจากพระองค์ทั้งสิ้นทุกคนพระเจ้าเราจะรับการอวยพระพรพระองค์เจ้าข้าเราสัตย์ซื่อให้เราเดินกับพระเจ้าอย่างมั่นคงพระบิดาเจ้าค่ะลูกขอบคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์พระบิดาขออธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมนเอเมนเอเมน นะครับพี่น้องอธิษฐานเผื่อโปรแกรมวันนี้ด้วยกันเนาะ ขอพระเจ้าทรงเคลื่อนนะครับพี่น้องเราเชื่อว่าเรามาวันนี้เชื่อว่าทุกคนก็อยากจะพบพระเจ้าพี่น้องหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านไปพี่น้องครับพี่น้องคิดถึงคริสตจักรไหม พี่น้องคิดถึงพวกเราไหม นะครับเราคิดถึงกันนะครับเราไม่ได้เจอหน้าเจอตานะครับวันนี้ก็ได้เห็นพี่น้องแต่ก็ยังไม่ได้ 100% เนาะหลายคนก็ยังคงติดงานกันอยู่นะครับได้ข่าวว่าน้องริวก็เมื่อเช้าก็ปวดท้องใช่ไหมนะครับไม่สามารถที่จะมาคริสตจักรได้แต่เห็นแม่พรมาแม่พรนี่ก็ถือว่าเป็นตัวแทนในหมู่บ้านเอาน้องกุ้งเนี่ยน้องกุ้ง <laughs> เอเมนนะครับขอบคุณพระเจ้าเนาะ เอเมนขอบคุณพระเจ้านะครับพี่อธิษฐานเผื่อโปรแกรมในวันนี้ด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูก็ขออธิษฐานสำหรับโปรแกรมวันนี้พระองค์เจ้าค่ะก็เป็นวันเริ่มแรกพระเจ้าการนมัสการพระเจ้าในปี 2026 ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงขับเคลื่อนขอพระเจ้าทรงฟื้นฟูหัวใจของเราทั้งหลายทุกคนพระเจ้าที่ไฟของพระเจ้าจะทรงอยู่ในชีวิตของเราเราจะตื่นเต้นเราจะชื่นชมยินดีเสมอพระบิดาขอพระเจ้าเจิมน้องๆทุกคนพระเจ้าในนักดนตรีทุกคนพระเจ้าเครื่องดนตรีทุกชิ้นพระบิดาโปรแกรมทั้งโจโลเองในการที่จะเทศนาด้วยพระเจ้าหรืออื่นๆพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะกระทำร่วมกันขอพระเจ้าทรงอยู่ท่ามกลางพวกเราทั้งหลายพระบิดาเจ้าค่ะขอการขับเคลื่อนพระเจ้าให้ความรักของพระเจ้าเล้ารวมหัวใจของเราทั้งหลายพระบิดาและวันนี้ที่สำคัญขอพระเจ้าเปิดหูเปิดตาใจของเราที่เราคาดหวังว่าเราจะพบกับพระองค์เราจะได้ยินเสียงของพระเจ้าตั้งแต่ต้นปีพระบิดาเจ้าค่ะและเพื่อที่เราจะนำพระคำของพระเจ้านั้นไปใช้ในชีวิตของเราตลอดปี พระบิดาเจ้าค่ะขอการเจิมลงมาสู่คริสตจักรแห่งนี้ด้วยพระบิดาเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าและขอพระเจ้าทรงเมตตาสำหรับพี่น้องของเราข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนที่อาจจะไม่ได้มาวันนี้พระบิดาเจ้าค่ะขอความเต็มล้นเอ่อล้นในหัวใจของเขาทั้งหลายทุกคนเต็มไปด้วยสันติสุขที่มาจากพระองค์ทั้งสิ้น ขอบพระคุณพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะขอบพระคุณพระองค์พระเราขออธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซู เอเมนเอเมนนะครับขอเชิญ น้อง
เอเมน อ๋อไม่มี <laughs> เอเมนค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านอีกครั้งนะคะ
เอเมน
เห็นปิดไฟนึกว่ามีอะไร ค่ะพี่น้องก็ช่วงนี้เป็นช่วงคำพยานชีวิตนะคะเชื่อว่าปีที่ผ่านมานะคะพี่น้องได้รับพระพรจากพระเจ้ามากมายเลยนะคะและคนแห่งพระพรในวันนี้นะคะสมชื่อเลยนะคะขอเชิญพี่พรค่ะ
เอเมนขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็คือมาแบบไม่ได้คาด <laughs> ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ คำพยานชีวิตใช่ไหมคะ ก็ปีที่ผ่านมาเนาะคุยถึงปีที่ผ่านมาก็เจอ ปัญหามากมาย ซึ่งก็ผ่านมาด้วยพระคุณของพระเจ้าก็คือ มีสองเรื่องนะคะ มีสองเรื่องก็คือว่า พอเจอปัญหาก็คือเรื่องของ การอายัดบ้านใช่ไหมคะ การอายัดบ้านก็คือบ้านนี้เป็นชื่อน้องสาวแต่พอดีน้องสาวเนี่ยเขาก็กู้เงินมาซื้อบ้าน แล้วก็ ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ยังเป็นหนี้ ตัวอื่นอยู่หนี้สินเชื่อเงินสดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็ผ่อนจ่ายนะผ่อนจ่ายอยู่เดือนละ 5,000 เขาบอกเขาผ่อนทุกเดือนเขาก็มั่นใจว่าไม่โดน แต่หนี้ที่เขาผ่อนเดือนละ 5,000 เนี่ย คือมันผ่อนหลังจากมันถูกฟ้องมาแล้วไงฟ้องมาแล้วช่วงโควิด แล้วก็เขาก็ ไปเจรจา แล้วก็บอกเขาไม่ไหว แล้วก็ผ่อนเดือนละ 5,000 ซึ่งเขาก็มั่นใจว่ามันน่าจะไม่มีปัญหา อยู่ดีๆหมายอายัดไปที่บ้านใช่ไหมคะ แล้ว <laughs> ก็มีปัญหาว่ามันต้องหาเงินมาเคลียร์ที่บังคับคดีใช่ไหมคะ นี่มัน ตามหมายศาลเขาบังคับ 500,000 กว่าบาท แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แบบว่า วุ่นวายนิดนึง ก็ เจรจา จ้างทนายเจรจาด้วยจบที่ 280,000 แต่ขอบคุณพระเจ้าก็มันเพราะมันคือจริงๆอยากขอบคุณพระเจ้ามากๆเพราะว่า ช่วงที่กำลังจะเคลียร์เรื่องของบ้านเนี่ยหาเงินมาบ้านเนี่ยมันไปเจอเรื่องของพี่เกียงมาชน มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตพอดีไงมันเป็นช่วงที่คาบเกี่ยวว่าทำไมเรื่องเก่ามันยังคาอยู่เลยกำลังวุ่นวายอยู่เลยแต่ว่าเรื่องใหม่มาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เอเมนแต่ในเมื่อเรามีความเชื่อเนาะเราก็ว่ามันเป็นแผนการของพระเจ้าที่จะทดลองชีวิตของเราแล้วเราก็เชื่อว่าพระเจ้าจะสามารถให้เราผ่านไปได้ด้วยเมื่อเราเชื่อและวางใจพระเจ้าอันนี้มันเป็นความเชื่อ ของตัวเองมากๆว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันมาจากพระเจ้าแล้วก็พระเจ้าเมื่อเราเชื่อพอพระเจ้าจะ มีแผนงานในการที่เราจะมีสติปัญญาจะต่อสู้ไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อยากขอบคุณพระเจ้าจริงๆว่าสองสถานการณ์เนี้ย มันมีพระเจ้าบริสุทธิ์บอกเราเสมอว่า แก้ คือมีปัญหาก็แก้ไปอ่ะอย่าไปกังวลกับมันมากๆอะไรอย่างเงี้ยปัญหาอยู่ตรงไหนก็แก้ตรงนั้นวันนี้มีปัญหาเรื่องนี้แก้วันนี้ ของอันนี้อะไรเงี้ยอันใหม่ก็แก้ของอันใหม่ไปอะไรเงี้ยค่ะซึ่งทุกอย่างมันก็ถูกคลี่คลายมาแล้วเรื่องบ้านก็คือถอนอายัดแล้วแล้วก็เรื่องของวิเกียงเนี่ย ก็กำลังเจรจาอยู่ใช่ไหมคะก็ยังแบบอยู่ในการทดลองอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้วิตกกังวลอะไรก็ยังใช้ชีวิตอยู่ปกติธรรมดาอันนี้เรื่องของขอบคุณพระเจ้าของปีที่แล้วใช่ไหมคะ ก็เชื่อว่าทุกอย่างจะคลี่คลายแล้วก็อยากขอบคุณพระเจ้าอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปีใหม่กลับบ้านใช่ไหมคะ ก็สนุกใช่ไหมคะพี่น้องกลับบ้านก็มีสันติสุขใช่ไหมคะ ทุกคนก็กลับไปเจอพ่อแม่ใช่ไหมคะขอบคุณพระเจ้าก็เห็นการเคลื่อนของพระเจ้าอีกอันหนึ่งก็คือว่า มีนิมิตหมายที่ดี ก็คือจะได้กลับไปอยู่ชัยภูมิเนาะ เราอาจจะมีกลุ่มที่ชัยภูมิอีกทีหนึ่ง ว่า อาจจะการเป็นแผนงานพระเจ้าที่จะ ให้เรามีกลุ่มที่ชัยภูมิอีกกลุ่มหนึ่งเพราะว่า เคลียร์กันหมดแล้ว ว่า ถ้าพ่อก็บอกว่าพ่ออยากจะไม่อยากจะทำอ้อยแล้วก็เลยพูดกับพ่อว่าถ้าพ่อไม่อยากทำอ้อยอ่ะ พ่อก็โอนสิทธิ์ ของโควต้าอ้อยของพ่ออ่ะที่ลงน้ำตาลให้หนู <laughs> แล้วหนูกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยพ่อก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวปีนี้พ่อทำอ้อยเสร็จแล้วก็เคลียร์ปัญหาของแกเสร็จแล้วแกก็จะโอนสิทธิ์ให้เรา ก็จะไปทำการเกษตรที่บ้านแต่ว่าความหวังหนึ่งก็คือว่าเราอยากไปทำกลุ่มที่โน่นด้วยว่าที่โน่นน่ะต้องการพระเจ้าเยอะ คือความสว่างมันยังไปไม่ถึงคนยังไม่เข้าใจใช่ไหมคะก็จะเป็นนิมิตหมายอันหนึ่งที่พระเจ้าจะใช้เราใช่ไหมคะ ที่เราจะ นำที่คนที่โน่นที่จะพบความรอดแล้วก็ เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ได้ทำก่อนที่จะมานี่ก็คือได้ไปอธิษฐานเผื่อญาติที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็เป็นเส้นสมองตีบเนาะแล้วก็เป็นมาปีหนึ่งแล้วแล้วก็ไม่มีคนที่จะไปช่วยเหลือในเรื่องของความคิดหรืออะไรเขาอะเป็นญาติกันห่างๆ ก่อนที่พรจะกลับมาเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าจะไปอธิษฐานเผื่อเขานะแล้วก็ คล้ายๆกับว่ามันหลายครั้งแล้วที่ไปแล้วไม่ได้ไปเยี่ยมเขาไงคือมันวุ่นวายแต่ภาระของตัวเองแล้วก็ ก่อนที่จะกลับมาเมื่อวันที่2อะที่พรจะเดินทางอะคือก่อนจะขึ้นรถเลยพรก็ถือของฝากอะคือมันซื้อของฝากมาตั้งหลายวันแล้วเราก็ไม่ได้ไปเลยมันยุ่งทีนี้พอจะไปพรก็เลยซื้อของฝากแล้วตัดสินใจไปเยี่ยมเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็ไปเห็นความทุกข์ยากลำบากของภรรยาเนาะของพี่สาวนี่แหละเป็นญาติห่างๆ คือดูแลคนมาเป็นปีแล้วอะทั้งยกทั้งแบกทั้งอะไรโดยที่ญาติพี่น้องก็ไม่ได้ไปช่วยอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย พรก็เลยเห็นสภาพแล้วก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นความที่ มันเป็นข้อจำกัดของที่บ้านเนาะการรักษา30 บาทอ่ะมันเป็นไปได้ยากสำหรับโรคพวกนี้เส้นสมองตีบแล้วก็เป็นอัมพาตซีกหนึ่งแล้วก็แขนมันจะหงิกงออยู่เงี้ยตลอดเวลาแล้วก็เท้าก็พับไม่ได้มันเหมือนสภาพที่ว่ามัน ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเราก็รู้สึกว่าในใจก็รู้สึกว่าถ้าเขาไม่อยู่อ่ะมันก็จะดีกว่าเนาะอะไรเงี้ยแต่การอธิษฐานเราอธิษฐานแบบนั้นไม่ได้ใช่ไหมเราก็เลยบอกว่าเราอธิษฐานเผื่อนะอธิษฐานเผื่อคนที่ดูแลให้กำลังใจให้มีความหวังอะไรเงี้ยให้พระเจ้าเปิดหนทางในการที่จะดูแลเขาอะไรเงี้ยซึ่งบอลขอบคุณพระเจ้ามากเลยเพราะบอลกลับมาคืนนั้นขับรถกลับมา พอตื่นเช้าขึ้นมาน่ะ ญาติโทรมาบอกว่า ลุงคนนั้นน่ะคือเป็นพี่เขยอ่ะเสียแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนที่เรามองว่ามันเป็นการปลดล็อกของพระเจ้าที่แบบว่าปลดล็อกคนที่ดูแลปลดล็อกคนป่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือขอบคุณพระเจ้ามาก ก็ขอบคุณพระเจ้าทุกเรื่องที่พระเจ้าจัดเตรียมเนาะเราเดินไป ตามสถานการณ์นะคะ เอเมน
เมนค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรนะคะของพี่พรแล้วก็ความตั้งใจดีที่พี่พรอยากกลับไปรับใช้ที่ชัยภูมินะคะก็อยากให้อาจารย์พ่ออธิษฐานเผื่อหน่อยค่ะ
อาเมน <coughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณพระพรเนาะที่น้องพรได้แบ่งปัน พอก็ได้ ดูแลและก็ กันมาหลายปีนะครับได้เห็นครอบครัวนี้กำลังพัฒนาขึ้นไปอันนี้พ่อดีใจเนาะจริงๆเราก็มีเป้าหมายแล้วนะครับว่าเราจะไป สร้างกลุ่มที่ชัยภูมิ ก็เชื่อว่าเป็นไปตามน้ำพระทัยนะครับให้ เป็นไปตามกลไกที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมพี่น้องเราเชื่อด้วยกันเนาะ
บ้านอยู่ที่
เราเชื่อด้วยกันนะครับว่าที่นั่นก็จะเป็นอีกหนึ่งพระพรนะครับแม้ว่าเราอาจจะ ต้อง เสียผู้รับใช้ของเจ้าไป หนึ่งท่านก็ตามนะครับแต่เราก็เชื่อว่าพระเจ้าก็จะเติมเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นที่นี่ก็ตามนะครับหรือว่าที่ชัยภูมิ
นิดเดียวพี่
แต่ก็ไม่เพียงชัยภูมินะครับเราก็เห็นที่บัวใหญ่ด้วยนะซึ่งมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไกลมากน้อยแค่ไหนนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันนี้ไหมครับเผื่อครอบครัวของ น้องเกียงน้องพร ครับขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดนำด้วย สาธุการข้าแต่พระเจ้า ก็ขอบพระคุณพระองค์พระบิดาตลอด1ปี 2025 ที่น้องเองก็ได้เห็นครอบครัวน้องเกียงน้องพรพระเจ้าที่รู้ว่าเขาเองนั้นรักพระเจ้ามากพระบิดาเจ้าค่ะและพระองค์ก็ทรงรักเขาด้วยเช่นเดียวกันหลายๆเรื่องพระเจ้าที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาสู่ชีวิตของครอบครัวนี้พระเจ้าก็ทรงมีน้ำพระทัยต้องการที่จะฝึกฝนให้เราได้รับ แรงกดดันสิ่งสารพัดมากมายที่เข้ามาสู่ชีวิตของเรานั่นหมายความว่าพระเจ้ากำลังฝึกเรานั่นหมายความว่าพระเจ้ากำลังที่จะใช้ตัวของเราในการที่จะรับงานใหญ่มากขึ้นเพราะถ้าวันนี้ถ้าเราไม่มีแรงกดดันจากสิ่งเล็กๆเราก็จะไม่สามารถที่จะรับแรงกดดันที่จะสมันถาโถมเนี่ยเข้ามาสู่ชีวิตของเราในอนาคตได้วันนี้พระบิดาเจ้าข้าด้วยน้ำพระทัยของพระเจ้าก็ขอพระเจ้าทรงโปรดให้น้องเกียงน้องพรก็ดีพระบิดาเจ้าข้าที่เขาได้ตัดสินใจพระบิดาเจ้าข้าที่จะกลับไปบ้านพระบิดาอย่างน้อยก็ได้ดูธุรกิจที่ครอบครัวได้ดูพ่อแม่ด้วยพระเจ้าและที่สำคัญก็คือขยายอาณาจักรของพระเจ้าไปที่นั่นพระบิดาก็ขอพระเจ้าทรงโปรดเจิมทั้งน้องเกียงน้องพรพระบิดาก็ขอให้เข้าไปด้วย ประสบความสำเร็จให้เข้าไปด้วยชัยชนะที่มาจากพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าฝากหนทางเส้นนี้ไว้ในอ้อมพระหัตถ์ของพระองค์ด้วยพระบิดาเจ้าข้าเพราะเราเชื่อพระบิดาว่าไม่มีสิ่งใดเลยเมื่อเรามีใจเราก็เชื่อพระเจ้าจะทรงโปรดนำให้เราทั้งหลายที่จะไปที่นั่นพระบิดาเจ้าข้าก็ขอบคุณพระเจ้าขออวยพระพรให้ธุรกิจการงานที่น้องพรน้องเกียงทำวันนี้พระบิดาก็ขอให้รับการอวยพรกลับไปพระบิดาเชื่อว่าปี 2026 เขาจะรับสิ่งที่ดีพระบิดาเจ้าข้าสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เก่าๆผ่านไปในปี 2025 พระบิดาก็ให้เป็นปีใหม่ที่ครอบครัวนี้จะรับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นพระบิดาปัญหาต่างๆพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่น้องเกียงไป มีผู้ที่มาขับรถแล้วก็ทำให้เราต้องมีอุบัติเหตุร่วมกันพระบิดาก็เชื่อว่าเรื่องนี้จะผ่านไปได้อย่างดีพระบิดาและก็เรื่องราวอื่นๆอีกมากมายพระองค์เจ้าค่ะลูกก็ขออธิษฐานฝากครอบครัวนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูเอเมน
เอเมนค่ะเอเมนค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับขอพระเจ้า
เอเมนนะคะก็ทุกครั้งที่เราฟังคำพยานเนอะเราจะได้รับการหนุนใจนะคะได้รับกำลังใจได้รับพลังการเติมเต็มได้รับความเชื่อนะคะมากขึ้นเนอะเอเมนก็ขอบคุณพระเจ้านะคะเวลานี้เชื่อว่าพี่